ทองคำเมื่อวานนี้นะคะมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,808 US dollar ounce ค่ะมีทั้งปัจจัยทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยในเชิงพื้นฐานที่เข้ามาหนุนทองคำนะคะปัจจัยทางเทคนิคก็คือแรงซื้อ buy the dip หลังจากช่วงที่ผ่านมาทองคำลงแรงนะคะแล้วก็ลงมาแตะระดับต่ำสุดบริเวณ 1,780 มาพร้อมกับสัญญาณ oversold หรือว่าขายมากเกินไปแล้วก็เกิดสัญญาณ bullish RSI divergence ใน time frame ย่อยๆนะคะก็เลยมีแรงซื้อเข้ามาหนุนค่ะบวกรวมกับราคาทองคำเมื่อวานนี้มีการผ่านระดับสูงสุดที่บริเวณ 1,799 ขึ้นมานะคะทำให้เกิดแรงซื้อทางเทคนิคตามค่ะทองคำดีดตัวขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งคือปัจจัยทางเทคนิคแต่อีกส่วนหนึ่งคือปัจจัยพื้นฐานค่ะปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาหนุนทองคำเมื่อวานนี้จะเป็น2เรื่องนะคะเรื่องแรกจะเป็นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความวิตกเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับชาติตะวันตกในประเด็นยูเครนนะคะอีกจุดหนึ่งที่เข้ามาหนุนทองคำจะเป็นการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมาแข็งค่าขึ้นแรงนะคะ ช่วง2วันทำการที่ผ่านมาดอลลาร์สหรัฐเกิดแรงขายทำกำไรบวกรวมกับมีเจ้าหน้าที่เฟดค่ะออกมาแสดงความเห็นนะคะในเชิงสนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็ยังคัดค้านการขึ้นดอกเบี้ยทีละ 0.5% ปัจจัยเหล่านี้เองค่ะทำให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า2วันติดต่อกันนะคะแล้วก็หนุนให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นได้ทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,808 ค่ะแต่ 1,808 1,807 ก็ถือว่าเป็นแนวต้านในทางเทคนิคนะคะทองคำไม่สามารถดีดผ่านบริเวณดังกล่าวได้ก็เกิดการพักตัวในช่วงสั้นในวันนี้นะคะเบื้องต้นวันนี้ค่ะอยากให้จับตาการพักตัวบริเวณ 1,790 และ 1,780 เป็นหลักนะคะถ้าหากว่าการอ่อนตัวของราคายังคงทรงตัวอยู่เหนือประมาณ 1,790 ถึง 1,780 ได้เชื่อได้ว่าทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นในช่วงสั้นค่ะแต่การดีดตัวขึ้นของทองคำค่ะเน้นจับตาไฮเดิมของทองคำทุกครั้งนะคะถ้าหากเกิดการดีดตัวขึ้นไม่ผ่านไม่ทำไฮใหม่เหนือ 1,808 ยังถือว่าจุดดังกล่าวเป็นจุดขายค่ะยกเว้นว่ามีการพักตัวดีดตัวขึ้นผ่าน 1,808 ได้ทิศทางทองจะสดใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้านในระดับประมาณ 1,816 และ 1,826 ตามลำดับค่ะโดยรวมทองคำยังเป็นการดีดตัวขึ้นแล้วก็ยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอยากให้นักลงทุนหาโอกาสที่ทองคำมีการดีดตัวเพื่อขายทำกำไรออกไปลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนค่ะในการเข้าซื้อแนะนำว่าเป็นการเล่นสั้นเท่านั้นนะคะแล้วก็รอการอ่อนตัวของราคาลงมาเท่านั้นค่ะที่สำคัญอาจจะต้องติดตามการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีเวนต์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ค่ะ การเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำค่อนข้างชัดเจนนะคะ อย่างคืนนี้เองก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแย่กว่าคาด อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่าต่อ แล้วก็หนุนทองคำให้มีการฟื้นตัวขึ้นได้ กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขคืนนี้นะคะ ออกมาดีเกินคาดค่ะ ดอลลาร์อาจจะเกิดการฟื้นตัวในช่วงสั้นและกดทองคำให้มีการอ่อนตัวลงได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคืนนี้ค่ะ แนะนำการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP เป็นปัจจัยสำคัญที่จะชี้นำทิศทางทองคำค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้เป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ทุก Product ค่ะ แล้วก็ลดตั้งแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ หรือใครสนใจเทรดในตลาด Futures ต่างประเทศนะคะ YLG Futures ค่ะ มีการร่วมมือกับตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ พานักลงทุนไทยไปเทรดในตลาด Futures ต่างประเทศค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ